สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม พบกันตอนเย็นๆของวันที่ 30 นะ คลิปนี้ เป็นเลขว่านะ เลขผู้เฒ่าโบราณบอกว่า ว่าออกซ้ายขวานะหลักหน่วย ไปทางซ้ายไปทางขวานะ แล้วก็ข้างล่าง ก็ใช้เลขแทนกันนะมันจะมานะ อันนี้เป็นสูตรโบราณนะ บางทีมันก็เข้าจังๆนะบางทีก็ไม่เข้าเหมือนกันนะ จับก็ง่ายๆไม่ยากนะครับผม ผู้เฒ่า80 ปีแล้วท่านให้มานะ เลขหักตอกบางทีท่านหักตอกนะเอาเขียน ทำเหมือนตอกเนี่ยเอาตอก หักทบใส่กัน เลขหักตอกนี่ก็แม่นเหมือนกันนะอันนี้เลขวา ลองดูเป็นยังไงนะ เมื่อกี้เสียงนกยังร้องอยู่เลยไปไหนแล้วตรุ่มตรุ่มตรุ่ม นกอีลุ่มนะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวส่องไปทางทุ่งนาก่อนนะ ชมทุ่งนาป่าอ้อยไปก่อน เลื่อนลงสักหน่อยนะ เลื่อนเพจเข้ามานะคำเตือนฟังคำเตือนกันซะก่อน คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะ คลิปนี้มีชื่อว่าเลขว่าซ้ายว่าขวานะ1 มิถุนายน 2567 เลขผู้เฒ่าโบราณนะ ทำยังไงนะเลขว่าซ้ายว่าขวา ใช้หลักหน่วยเนี่ยทำนะ598มี1116ไหมนะวาลงอย่างนี้นะ8 8มาตั้งอย่างนี้นะไปทางนี้นะ8แล้วก็9 0แล้วก็1กลับมาทางนี้นะ8 7วาซ้ายวาขวาแล้วก็6นะ ได้เลข6ตัวนะ จะดูซิว่า จับวิธีไหนนะถึงจะ มีเลข61ไหมนะ ใช้เลขแทนกันนะ แทนด้วย6ก็คือ1แทนด้วย7ก็คือ2แทนด้วย8ก็คือ3แทนด้วย9ก็คือ4แทนด้วย0ก็คือ1 5แทนด้วย1ก็คือ6นะ จบแล้วนะ ตัวที่จะเอาเขาจะเอาแนวนี้นะ เอาแนวนี้นะ เดี๋ยวจะลงสีให้นะว่าเอาจุดไหน8901นะตรงนี้นะ6712นะนี่เรียกแทนกัน ดูตัวที่มันชนกันนะชนกันที่1เวลาจับเขาก็จะจับ1617นะเขียนจับก่อนนะ2627ทางนี้ก็จับมุมนี้ลงมานะ05 06 15 16จะเห็นว่าจะมีเลขชนกันนะ ชนเม็ดเดียวนะ สำหรับคัดตัวเลข16ถ้ามันไม่มาอย่างนี้มันมาอย่างนี้ก็ได้นะนี่65 66 75 76นะ10 11 20 21นี่ เรามาดูงวดต่อไปนะ980116จะมี690ไหมนะ เอาลืมเขียนเลยผลนะ ผล116นะถูก ชนเม็ดเดียวคัดได้นะ เรามาดู116นะ ใช้หลักหน่วยนี่แหละ6เอา6ตั้งลงมานะ เดินไปทางนี้นะ6 7 8 9 6 5 4เราใช้เลขแทนกันนะทีนี้ วาเอาไว้ทางซ้ายทางขวาก็คือ4กับ5นี่แหละ6 7 8นี่แหละ1 2 3 1 2 3 4 5 6 3 4 5 6อ้าว ใช้เลขแทนกันนะบรรทัดที่2 4ก็9 5ก็0 6ก็1นะ7ก็2 8ก็3 9ก็4ตัวเลขที่เราจะเอานะ เราจะเอามุมนี้4 5 9 0 8 9 3 4เรามาดูซิว่าเลขยิงมุมมาอย่างนี้ก็มีนะ มาอย่างนี้ก็มีเราก็ต้องจับเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะ9นะ9ตัวที่จะจับเอามุมนี้กับมุมนี้นะ8 9นะ เป็นหลัก90เป็นหลักนะ เราจับ8 9ก่อนนะ นอกจากจับ3 4แล้วจับมาทางนี้อีกก็ได้นะอ้าว8 3 8 4 9 3 9 4 8 9 8 0 8 9 8 0 9 9 9 0ฝั่งนี้จับไปหา4 5นะ9 4 9 5 0 4 0 5จับไปฝั่งนี้นะ9 8 9 9 0 8 0 9มาดูตัวชนกันนะ หรือไม่ก็ต้องคัดเอาแบบ หน่วยบวก8นะ16นี่1 1 6 6บวกด้วย8นะ6บวก8 6บวก8เป็น14นะ4บวก8เป็น12 2บวก8เป็น2บวก8เป็น0 0บวก8ได้8ฮะ ตัวเลขจะมานะ4 2 0นี่ ถ้ามันหลายตัวก็ต้องจับวิธีนี้นะหน่วย 2ไม่มีนะขาดออกไปเอง มีแต่0กับ4วงตรงที่0กับ4มีตัวไหนนะ9404 9484กับ0นะ0นี่80 90หลักหน่วยนะ ก็จะได้เลขแค่ไม่กี่ตัวนะ420นะ มี94 84 04 80 90 5ชุดนะ เข้าเหมือนกันนะ6บวกได้8นี่เข้านะ6บวก8ได้หลักหน่วย6บวก8นะฮะ6บวก8ได้หลักหน่วยนะ420นะเอา420มาคัดนะ ได้เลข5ตัวเข้า มาดูงวดนี้นะจะไปตัวไหน90นะ0 1 2 3 6 7 8 9 0 1 2 3ถอยหลังนะ4 0ก็9แล้วก็8ใช้เลขแทนกันนะ8ก็3ก็4ก็5ก็6ก็7ก็8จุดที่เราจะเอานะ38 39 48 49 37 38 27 28เอามุมนี้นะ ชนกันที่3นะ เหมือนตัวนี้ชนกันที่9นะ นี่เห็นไหมชนกันที่9นี่9ถ้าชนที่9ก็9เม็ดเดียวนี่94กับ90เห็นไหม มีแค่นี้ถ้าชนกันที่3ก็ นี่ มี38 39 37 38นะ เราลอง690เราลองบวก8ลองดูนะ เอา0ลงมาก่อนนะตั้ง0ไว้ขีดเส้นขั้น0บวก8ได้8 8บวก8เป็น16 8บวก6เป็น14 8บวก4เป็น12นะตัวที่มันจะมานะ864 864นะ6ขาด มีแต่8อย่างเดียวนะ864ติดแต่8อย่างเดียว38 38 28อีกตัวหนึ่งนะ48อีกตัวหนึ่ง แต่เลขมันชนกันที่3นะ ถ้าชนกันที่38ก็ วงกลมให้ที่38เม็ดเดียวนะ ชนนะ รอผลนะชนมาหรือไม่นะ14 นาทีเกินเวลาไปมากแล้วนะ อำลาพาจากนะกับคลิปเลขว่าซ้ายขวานะ ชนกันตรงนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว